ในโลกที่แต่งเติมไปด้วยจินตนาการ มันถือกำเนิดขึ้นจากตัวการ์ตูนเด็กน้อยที่ชื่อว่าแฮโรล เพียงแค่สีม่วงจากดินสอสีเทียน อานุภาพของจินตนาการก่อกำเนิดกวางมูสและเม่นสาวแสบซ่า ทั้งสามออกผจญภัยตามภาพวาดที่ตัวแฮโรลนั่นแหละสร้างมันขึ้น ตามเสียงประกอบนิทานของผู้ที่แฮโรลเรียกว่าผู้บรรยาย โลกของทั้งสามสลับซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาออกผจญภัยในทุกๆวันทุกๆช่วงเวลา จนวันหนึ่งแฮโรลตั้งคำถามกับผู้บรรยายว่า ถ้าหากเขาเป็นคนสร้างโลกแห่งจินตนาการ แล้วใครคือผู้ให้กำเนิด ผู้บรรยายตอบกลับว่าเป็นตัวเขาเองที่เป็นคนสรรสร้างแฮโรล เขาแทบไม่ต่างจากตัวการ์ตูนแฮโรลนี้เท่าไหร่ เพียงอายุที่มากขึ้นทำให้เขาอาจจะมีหนวดสักหน่อย หลังจากนั้นแฮโรลจึงเรียกผู้บรรยายว่าตาแก่ แฮโรลถามตาแก่ว่าทำไมเขาไม่เคยพบผู้วาดเลย ตาแก่ตอบกลับว่าเขานั้นอยู่ในโลกที่คล้ายทั้งสามแต่สลับซับซ้อนมีสีสันมากกว่านิดหนึ่ง เรียกที่นั่นว่าโลกแห่งความจริง บทสนทนายังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่แฮโรลที่พูดกับตาแก่ จนในที่สุดเสียงทักทายของผู้บรรยายหรือที่เราคุ้นเคยอย่างตาแก่ ก็หายไป แฮโรลออกตามหาเขาไปทั่วในทุกแห่งหนของดินแดนจินตนาการ ตาแก่ไม่อยู่เป็นเพื่อนเขาอีกแล้ว หายไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงเบาะแสเดียวที่เม่นจะคิดออก เธอบอกกับแฮโรลว่าตาแก่อาจติดธุระอยู่ในโลกจริงก็ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ของการผจญภัย แฮโรลใช้สีเทียนวาดประตูบานใหญ่ แล้วใส่จินตนาการเข้าไปว่ามันสามารถพาเขาทะลุไปยังโลกแห่งความจริงได้ เมื่อเปิดออกสีสันนับล้านเฉดเป็นเหมือนสะพานพาดผ่าน นำทางให้แฮโรลก้าวข้ามไป ต่างจากกวางมูสที่ไม่กล้าแม้แต่จะคิด เม่นสาวก็เลยใช้หนามแทงเจ้ากวางจนมันตกใจ สลัดเธอร่วงลงมาพร้อมกับถีบประตู ทางด้านของแฮโรลที่มาถึงก่อน โลกแห่งความจริงนั้นช่างแตกต่างจากโลกสองมิติที่เขาจากมา ความลึกตื้นไกลห่าง สีสันนับล้านกับผู้คนมากหน้าหลายตา โลกกระทัดนี้ช่างน่าหลงไหลซะเหลือเกิน ในตอนนั้นแฮโรหันไปเห็นตาแก่คนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ยาว เบาะแสเดียวที่เคยได้จากผู้บรรยายนั่นก็คือ เขาเป็นคนชรา ส่วนชื่อรูปร่างหน้าตาที่อยู่แฮโรไม่เคยถาม ในตอนนั้นกวางมูสที่ก้าวผ่านโลกการ์ตูนก็มาพบกับแฮโรพอดี รูปลักษณ์ของเขาต่างจากเดิมกลายเป็นมนุษย์ยืนสองขา แม้จะตกใจอยู่บ้าง แต่ก็เป็นประสบการณ์แสนวิเศษ ส่วนแฮโรก็จำเขาได้ทันที ทั้งสองจึงเริ่มตามหาตาแก่ พวกเขาตรงไปหาชายชราคนหนึ่ง แล้วทำทีเหมือนคุ้นเคยกับคนคนนั้นมานาน จนทำให้ชายแก่ตกใจใช้ไม้เท้าขีกหัวแฮโร ส่วนทางด้านของเม่นที่เธอพยายามจะเปิดประตู แต่เพราะแฮโรวาดนิ้วของเธอเพียงแค่สามนิ้ว ไม่มีนิ้วโป้ง ไว้ใช้บิดลูกบิด ทำให้เธอต้องใช้ปากเปิดประตู แล้วก็โดดข้ามมิติมาสู่โลกแห่งความจริงช้ากว่าทั้งสองไปหลายชั่วโมง เม่นก็ไม่ต่างอะไรจากกวางมูสที่สภาพของเธอเป็นมนุษย์ เธอพิสมัยกับนิ้วทั้งห้ามากๆ เพราะต่างจากที่เคยเป็นมาก่อน แต่ภารกิจของเธอกลับยากกว่าเพื่อนทั้งสอง เพราะนอกจากจะต้องตามหาตาแก่แล้ว แฮโรกับกวางมูสก็ไม่รู้ไปตกอยู่ที่ไหน แฮโรออกความคิดว่าเขาต้องมีพาหนะที่ช่วยในการตามหาตาแก่ เขาเริ่มใช้สีเทียนวาดจักรยานสองที่นั่ง เพียงแค่สัมผัสกับเส้นรูปวาด มันก็กลายเป็นจักรยานสองที่นั่งสามมิติ ทั้งสองปั่นจักรยานไปทั่วเมือง เพราะไม่เคยอยู่ในโลกที่มีกฎจราจร ทำให้พวกเขาแหกโค้งพุ่งไปชนกับเทอรี่ ที่ตกใจร่างจริงของมูส ที่กลายเป็นกวางเพราะขวัญกระเจิง เธอรีบลงมาดูชายแปลกหน้าทั้งสอง เตรียมพาพวกเขาส่งโรงพยาบาล แต่เมื่อหันกลับมาก็พบว่ายางรถของเธอแตก ขณะหันหลังโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ แฮโรที่สังเกตเห็นก็แอบวาดล้อรถเตรียมรอไว้แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เมล ลูกชายของเทอรี่ก็มองดูมันทั้งหมด ส่วนแฮโรก็กระซิบกับเขา ทำเหมือนกับว่าให้มันเป็นความลับต่อไป เมลสนใจชายแปลกหน้าทั้งสองเป็นพิเศษ เขาช่างแตกต่าง ตลกและดูใจดี ผิดกับเทอรี่ที่ดูจะโล่งใจเมื่อทั้งสองไม่ได้บาดเจ็บมากนัก เธออาสาไปส่งพวกเขาตามที่ต้องการ ส่วนแฮโรกับมูสก็แสดงท่าทีแปลกประหลาด กับประสบการณ์นั่งรถสี่ล้อเป็นครั้งแรก ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้เมลชอบพวกเขา เทอรี่ถามทั้งสองว่าต้องการให้ไปส่งที่ไหนไหม แฮโรที่มีเป้าหมายเพียงแค่ตามหาตาแก่ก็บอกกับเธอไปแบบนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้เทอรี่ไม่เข้าใจ เมลก็เลยออกความคิดว่าอยากให้คนแปลกหน้าไปพักที่บ้านได้ไหม ในทีแรกเทอรี่ไม่ยอม แต่พอลูกชายอ้างว่าแม่ขับรถชนพวกเขานะ แต่พวกเขาก็ยังใจดีไม่เอาเรื่อง เทอรี่จึงไม่ปฏิเสธ เมื่อมาถึงที่บ้านเธอให้ทั้งสองไปนอนอยู่ในห้องบนโรงรถเก่าๆ ณ ที่นั่นทำให้แฮโรรู้ว่าเทอรี่อยากจะเป็นนักดนตรี แต่ความฝันที่อยากจะเป็นกับโลกแห่งความจริงนั้น บางทีมันอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน เทอรี่เป็นเพียงพนักงานจัดเรียงสินค้าในห้างสรรพสินค้าออลลี่ และเธอเกลียดงานนั้นมากๆ หลังจากที่เทอรี่ออกไปแล้ว มูสก็บอกกับแฮโรว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นี่เลย โลกแห่งความจริงมันเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆ ความเจ็บปวด ความกลัวหรือว่าตกใจ ไม่เหมือนกับโลกในจินตนาการที่พวกเขาจากมา แฮโรจึงตอบกลับว่าพวกเขาไม่ได้คิดจะทิ้งมันมาจริงๆ แต่แค่มาตามหาตาแก่ให้พบแล้วก็จะกลับไป ในคืนนั้นขณะที่มูสหลับไปแล้ว แฮโรยังคงนั่งมองพระจันทร์และเฝ้าคิดถึงตาแก่ที่จากหาย ขณะหนึ่งเขาหันไปเห็นเมลโบกมือทักทายแล้วบอกให้ไปเจอกันที่ห้องชั้นล่าง ทั้งสองพูดคุยกันเหมือนสนิทสนมดังเพื่อนเก่า เมลชอบวาดรูปสิ่งมีชีวิตประหลาด แต่แฮโรไม่คิดตำหนิกลับชื่นชมในจินตนาการของเด็กหนุ่มด้วยซ้ำ เมลเล่าให้เพื่อนใหม่ฟัง ว่าเขาอยากเลี้ยงหมามากๆแต่แพ้ขน พ่อก็เลยสร้างสัตว์ในจินตนาการที่ชื่อว่าคราวให้กับเขา ในตอนแรกทั้งแม่พ่อและตัวเขาก็เล่นกับเพื่อนในจินตนาการอย่างคราว ทุกอย่างช่างมีความสุขเหมือนฝัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อของเมลก็ตายจาก แม่ต้องรับภาระทุกอย่างคนเดียวทำให้เธอเครียดและไม่สนุกเหมือนก่อน ณ ตอนนี้เมลเพียงแค่ต้องการให้แม่มีความสุขอีกครั้ง เมื่อได้ฟังแบบนั้นแฮโรจึงรีบตอบว่าเขาอาจจะช่วยได้ ทั้งสองก็เลยทำสัญญาร่วมกัน ว่าฝ่ายหนึ่งจะทำให้แม่มีความสุข และอีกหนึ่งจะช่วยตามหาตาแก่ เมลถามแฮโรว่าเขาสงสัยจริงๆ คุณสร้างล้อรถขึ้นมาได้ยังไง แฮโรตอบกลับว่าเขาสรรสร้างมันด้วยดินสอสี แฮโรเริ่มสร้างความอัศจรรย์ เขาใช้สีม่วงค่อยๆไล่เป็นรูปร่างก่อนจะเป่า เพื่อให้จินตนาการดลบันดาลผีเสื้อขึ้นมาตัวหนึ่ง ก่อนที่จะยื่นดินสอสีให้เด็กหนุ่มลองแต่งแต้มความคิดสร้างสรรค์ดู เมลเริ่มวาดขากับตัวก่อนจะเป่า สร้างสัตว์ประหลาดแมงมุมแมงวันที่ดุร้าย จินตนาการของเขาค่อนข้างแปลก แต่มันก็ไม่มีผิดถูกเมื่ออยู่ในสายตาของแฮโร ในเช้าวันต่อมาเทอรี่พบว่าในห้องครัวของเธอเต็มไปด้วยพายบลูเบอรี่ แถมบ้านทั้งหลังก็กลายเป็นสีม่วง ส่วนลูกชายก็นั่งสวาปามพายบลูเบอรี่พร้อมกับชายแปลกหน้าทั้งสอง เมลบอกกับแม่ว่าความอัศจรรย์ที่เธอเห็นทั้งหมด แฮโรเป็นคนสร้างขึ้น แต่แน่นอนเธอไม่เชื่อคำพูดเขา เทอรี่เริ่มจะฉุน เธอบอกกับลูกชายว่าถึงเวลาต้องไปโรงเรียนแล้ว ส่วนอีกสองคนก็คงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ต้องแยกย้าย เมื่อลับตาแม่ แฮโรเห็นว่าเด็กหนุ่มช่างน่าสงสาร แถมก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไร เขาจึงหักสีเทียนมอบให้กับเมลครึ่งหนึ่ง เทอรี่พาทั้งสามมาส่งที่โรงเรียน หลังจากที่แม่ไปแล้ว เมลก็แอบตามมากับมูสและแฮโร เขาบอกกับเพื่อนทั้งสองว่าจะช่วยตามหาตาแก่ในวันนี้ แฮโรที่ไม่มีเบาะแสอะไรมาก เมื่อเห็นใครก็ตามที่ดูอายุเยอะ เขาก็จะคิดว่าคนนั้นเป็นตาแก่ ในตอนนั้นเขาเห็นประกาศในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับข้อความโปรโมทห้องสมุด ว่าที่นั่นเต็มไปด้วยคำตอบของคำถามมากมาย แฮโรจึงปิ๊งไอเดียว่าเขาจะไปถามห้องสมุดว่าตาแก่อยู่ที่ไหน ทั้งสามตรงไปที่นั่นก่อนที่เมลจะทำหน้าเซ็งๆ เพราะป้ายประกาศโฆษณาอ่านหนังสือจากนักเขียนอย่างแกรี่ ในกลางห้องสมุดประจำเมือง เสียงอ่านหนังสือนิยายดาบแห่งกาการอดังกังวาน จากนักเขียนที่พ่วงด้วยตำแหน่งบรรณารักษ์อย่างแกรี่ แม้เขาจะพยายามและจินตนาการถ่ายทอดบรรจงเป็นตัวอักษร แต่ก็ไม่มีใครที่ให้ความสนใจกับชื่อนิยายที่พวกเขาไม่รู้ว่ามันเขียนถึงอะไร หรืออาจจะพูดง่ายๆว่า แกรี่เป็นนักเขียนตกอับ และในวันนี้เขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะทำให้จินตนาการจากหนังสือที่เขาแต่งขึ้นเป็นจริง แกรี่ทักทายเมลทันทีที่เห็น เพราะเขารู้จักกับเทอรี่มานานตั้งแต่สมัยเรียนและแอบหลงรักเธอ เมลแนะนำให้เขารู้จักกับเพื่อนใหม่ทั้งสอง แฮโลไม่รีรอพูดความต้องการของเขาเลย ว่าอยากให้ช่วยตามหาตาแก่ให้หน่อย เพราะอยากเอาใจว่าที่ลูกบุญธรรมอย่างเมล แกรี่ก็เลยตอบตกลงที่จะช่วยแม้ไม่เต็มใจนัก แต่เบาะแสของตาแก่ก็ช่างน้อยนิด แฮโรจำได้เพียงแค่ว่าเขาเป็นชายชราที่พูดเสียงทุ้มๆ ใจดีและคุยสนุก ซึ่งแกรี่ก็ตอบเลยว่าถ้ามีแค่นี้เขาไม่มีทางตามหาตาแก่พบ ในตอนนั้นมูสก็มีไอเดียเลิศๆ ถ้าเปลี่ยนจากตามหาตาแก่กลายเป็นให้ตาแก่ตามหาพวกเขาบ้างล่ะ เพื่อมันจะดีขึ้น เพราะความรำคาญแกรี่จึงแนะนำไปว่า หรือไม่คุณก็ลองขับเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้า แล้วเขียนข้อความตามหาเพื่อตาแก่จะเห็น แกรี่ไม่รู้ด้วยซ้ำสิ่งที่พูดไปนั้นจะเกิดขึ้นจริง ทั้งสามขอบคุณและบอกลาเขา ก่อนที่แฮโรจะหาที่ลับตาคน แล้วค่อยๆบรรจงลากเส้นสีม่วง เขามีใบพัด เขามีตัวเครื่อง เขามีล้อ และเมื่อเขาหมุน เส้นสองมิติมันก็แปรสภาพกลายเป็นเครื่องบินเล็ก คันสีม่วงแมทริก ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แกรี่ก็เฝ้ามองมันอยู่อย่างตกตะลึง เพราะความที่ตัวเองเป็นบรรณารักษ์ หนังสือหมื่นๆเล่มล้วนผ่านสายตาเขา ทำให้แกรี่นึกออกว่าเขาเคยเห็นสิ่งนี้ที่ไหน มันเป็นนิทานเสริมจินตนาการของเด็กที่อยู่ในห้องสมุด มันเล่าเรื่องถึงเด็กทารกคนหนึ่งที่มีสีเทียนแต่งแต้มจินตนาการไปพร้อมกับกวางมูสและเม่น นั่นหมายความว่าชายแปลกหน้าทั้งสองที่เมลพามาด้วย หลุดออกมาจากนิทาน แฮโรมูสและเมลขับเครื่องบินตีลังกาผาดโผนพร้อมทิ้งข้อความถึงตาแก่ว่าให้โทรติดต่อมาที่เบอร์นี้ ซึ่งตัวเลขนั้นเป็นเบอร์ติดต่อของเทอรี่ ทางด้านของเทอรี่ที่กำลังทำงานอยู่ก็มีเบอร์แปลกๆโทรมานับร้อยสาย ที่ล้วนแล้วแต่เป็นคนชราโทรเข้ามาบอกว่า พวกเขานั้นคือตาแก่ที่เธอตามหา หลังจากทิ้งข้อความไว้บนท้องฟ้า แฮโรก็พาทั้งสองกระโดดร่มลงมา แล้วส่งเมลกลับเข้าเรียน ทางด้านของเมลที่มาสายก็ดันไปพบกับเพื่อนที่ชอบแกล้งเขาอยู่บ่อยๆ จนทำให้ถูกครูใหญ่เรียก ส่วนแฮโรและมูสก็ตรงไปที่ห้างสรรพสินค้าออลลี่ที่เทอรี่ทำงานอยู่ พวกเขาพบเธอที่นั่น ในตอนนั้นก็มีสายจากครูใหญ่โทรมาพอดี แล้วเชิญตัวเทอรี่ไปที่โรงเรียนเรื่องทะเลาะวิวาทของเมล เทอรี่ไม่มีทางเลือก จะขอลางานกับหัวหน้าก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่มีความเห็นใจ ฉะนั้นก็เหลือเพียงแค่ตัวเลือกเดียวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือ ขอความช่วยเหลือจากแฮโรและก็มูส ให้ทั้งสองทำงานแทนให้หน่อยสักชั่วโมงหนึ่ง เทอรี่เอาทั้งสองไปไว้หลังร้าน ให้ช่วยจัดสต็อกก่อนจะรีบตรงมารับเมลที่โรงเรียน ส่วนมูสและแฮโรลที่ทำงานผ่านไปได้แค่หกนาทีก็รู้สึกเบื่อมากๆ เขาจึงคิดว่าจะออกไปช่วยลูกค้าหาของดีกว่า เมื่อแฮโรลเห็นคนกำลังเอื้อมไปหยิบของชั้นบนสุด เขาก็วาดสปริงติดรองเท้าให้ เมื่อมีลูกค้าถามหารองเท้าพูม่า เขาก็วาดเสือพูม่าตามความต้องการ หรือมีเด็กคนหนึ่งที่อยากขับเครื่องบินของเล่นให้บินได้ เขาก็แต่งเติมใบพัดจนมันบินไปทั่วห้าง หรือพูดอีกนัยหนึ่งนั่นก็คือ ห้างทั้งห้าง ราบเป็นหน้ากลอง เมื่อเทอรี่กลับมาเธอก็พบกับความวุ่นวาย มีตำรวจและนักดับเพลิงเต็มไปหมด นั่นหมายความว่าเธอถูกไล่ออกจากงานทันที แม้จะโกรธ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีที่หลุดพ้นมาจากงานที่โคตรจะเบื่อ สองตัวละครจากจินตนาการและสองแม่ลูก เดินเรื่อยเปื่อยจนมาถึงสวนสาธารณะ ในที่ที่ผู้คนนับสิบเดินลายล้อม แฮโรกับเทอรี่ก็ได้สนทนากันแบบจริงจังอีกครั้ง เทอรี่เล่าว่าเธอรู้สึกดีที่ได้ออกจากงานนั่น อันที่จริงเธอฝันอยากจะเป็นนักเปียโนด้วยซ้ำ แต่คงไม่มีโอกาสได้เล่นแล้ว เพราะอยากให้ฝันของเทอรี่ได้เป็นจริง แฮโรเริ่มวาดใช้ดินสอสีสร้างเปียโนขึ้นมา และเมลก็ขอร้องให้แม่เล่นให้ดูได้ไหม เมื่อเทอรี่ไม่ปฏิเสธ เสียงเปียโนของเธอไม่ต่างจากมืออาชีพที่เริ่มบรรเลงเพลง จนทำให้ผู้คนแถวนั้นต่างเคลิ้มไปกับโน้ตดนตรีแต่ละตัวที่เทอรี่สร้างขึ้น ในตอนนั้นแกรี่ก็ตรงมาพบกับทั้งสี่ แล้วรีบตรงไปหาสองตัวละครที่หลุดมาจากนิทาน เขาบอกกับทั้งสองว่าตอนนี้รู้แล้วว่าใครคือตาแก่ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นเมลไม่ไว้ใจแกรี่เลย เพราะในตอนแรกเขาไม่มีท่าทีจะสนใจช่วยเหลือด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ทำไมดูกระตือรือร้นแปลกๆ เขาอยากจะไปกับมูสและแฮโรด้วย แต่เทอรี่ไม่อนุญาต เขาต้องบอกลาเพื่อนใหม่ณตรงนี้ เมื่อมาถึงที่หมายแกรี่บอกกับทั้งสอง ว่าพวกเขาหลุดออกมาจากหนังสือนิทานที่เขียนโดย ครอกเก็ตวิลสัน สิ่งอัศจรรย์ที่สร้างพวกเขามานั้นคือจินตนาการ แต่สิ่งที่ดลบันดาลให้สมดังใจยิ่งกว่านั้นก็คือดินสอสีเทียน ยังไม่ทันที่จะอธิบายอะไรได้มากกว่านี้ เม่นสาวที่พยายามตามหาเพื่อนก็มาพบกับแฮโรและมูส แต่เธอไม่ได้มาคนเดียว มีตำรวจตามมาด้วย กว่าที่เม่นจะมาถึงตรงนี้ได้ เพราะความไม่รู้และไม่มีเพื่อนเคียงข้าง ทำให้เธอป่วนสร้างเรื่องไปทั้งเมือง จนถูกตำรวจประกาศจับ ส่วนแฮโรกับมูสก็มีสภาพไม่ต่างกัน เนื่องจากไปสร้างความวุ่นวายในห้างสรรพสินค้า ทั้งสามถูกจับเข้าคุก แต่แฮโรก็ใช้ดินสอสีแหกกรงห้องขังออกมาได้ ในเช้าวันต่อมาขณะที่เมลเรียนหนังสือตามปกติ เขาก็หันไปเห็นว่าแฮโรและเพื่อนอีกสองตรงมาที่โรงเรียน เมลจึงออกอุบายและขอครูไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะหนีออกจากโรงเรียน ในตอนนั้นเขาก็ไปเจอกับคู่ปรับเก่าที่แค้นกันตั้งแต่เมื่อวาน เรื่องที่ถูกครูใหญ่เรียก เมลถูกทำร้ายจับโยนเข้าไปขังในห้องเก็บของ ในตอนนั้นเขาก็คิดออกว่าตัวเองมีสิ่งอัศจรรย์ที่สุดในโลกใบนี้ นั่นก็คือสีเทียน เขาเริ่มวาดสัตว์ในจินตนาการที่เขามีมาตั้งนานอย่างคราว มันเป็นสัตว์ประหลาดที่รูปร่างเหมือนมังกรผสมหมา แถมยังดุร้ายอีกด้วย มันไล่กัดนักเรียนที่มาทำร้ายเมล และยังทำลายข้าวของไปทั่ว เมื่อเป็นแบบนั้นเมลจึงบอกกับมันว่าอย่าให้ใครตามหาตัวพบ ก่อนที่คราวจะล่องหนและบินหนีไป เมลตรงไปหาเพื่อนเก่า ส่วนแฮโรก็แนะนำเขาให้รู้จักกับเม่น และยังบอกอีกด้วยว่า ตอนนี้รู้แล้วว่าใครคือตาแก่ ซึ่งก็โชคดีมากๆที่เมลรู้ว่าจะหาเขาเจอได้ที่ไหน ทั้งสี่มุ่งตรงไปยังจุดหมาย ระหว่างทางก็สร้างความปั่นป่วนไปทั่ว แต่ที่สำคัญเลยแกรี่ดันเห็นพวกเขา เมื่อตรงมายังบ้านของผู้สรรสร้างตัวละครล้ำจินตนาการจนมีชีวิต ซึ่งณตอนนี้ตัวละครเหล่านั้นกำลังตามหาเขา บ้านทั้งหลังของตาแก่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว ก่อนที่ความจริงแสนเศร้าที่จะทำให้แฮโรเสียศูนย์นั้นเปิดเผย ผู้แต่งนิทาน Harold and the Purple Crayon ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ไม่มีตาแก่ที่คอยบรรยายอีกต่อไป ในตอนนั้นเทอรี่ก็ได้รับสายจากครูว่าลูกชายหนีออกจากโรงเรียน เธอใช้แอปที่คอยติดตามเมลจนมาพบเขาที่บ้านของนักเขียนผู้ล่วงลับ ด้วยความโกรธเธอไล่เมลขึ้นรถและบอกกับแฮโรว่าเลิกยุ่งกับพวกเขาสักที และตอนนี้คุณทำให้เมลกลายเป็นเด็กเพ้อฝัน แยกความจริงกับจินตนาการไม่ออก แฮโรไม่คิดที่จะอธิบายหรือแก้ตัวอะไรสักคำเดียว เขาได้แต่จมปลักอยู่กับความเศร้าบ่วงที่รัดตัวเขาไว้ เมื่อต้องสูญเสียคนที่รักไป และตอนนี้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเขาค่อยๆเสื่อมสลาย แม้ดินสอสีจะเป็นเครื่องมือในการสรรสร้างทุกสรรพสิ่ง แต่เมื่อเขาค่อยๆไม่ศรัทธาในมัน ทุกๆอย่างก็เริ่มกลายเป็นเพียงฝุ่นผง มูสและเม่นจางหาย รวมถึงล้อรถของเทอรี่ เพราะสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นจากสีเทียนของฮาโร ในตอนที่แฮโรไม่เหลือใครเลย เขากลับได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่น่าพบอย่างแกรี่ ในตอนที่เทอรี่กำลังจอดซ่อมรถอยู่ เมลก็หันไปเห็นว่าแฮโรนั่งอยู่ในรถของแกรี่ เขาพยายามบอกกับแม่ว่าแกรี่เป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ แต่เพราะความโกรธทำให้เทอรี่ไม่รับฟังเหตุผลใดๆ ทางด้านของแกรี่เขาพาแฮโรมาที่ห้องสมุด ก่อนจะเริ่มพูดจาหว่านล้อมหลอกให้แฮโรเชื่อว่าเขาทำให้ทุกคนผิดหวังเป็นตัวสร้างปัญหา มีเพียงวิธีแก้วิธีเดียวนั่นก็คือ ยกสีเทียนให้กับแกรี่ เพื่อแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่เคยทำลงไป เพราะจิตใจที่บอบช้ำทำให้แฮโรไม่รีรอ ยกสีเทียนให้แกรี่อย่างเต็มใจ เขาไม่รอช้าสร้างคุกจากหนังสือนิยายของเขาขังแฮโรไว้ ส่วนเมลที่ยังคงคาใจเรื่องของเพื่อนเก่า เขาหนีออกจากบ้านตรงไปยังที่ห้องสมุด แต่ก็พลาดท่าถูกแกรี่จับขังไปพร้อมกับแฮโร หลังจากกำจัดศัตรูไปให้พ้นทาง แกรี่ก็ตั้งใจจะสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ด้วยสีเทียน โดยใช้สวนสาธารณะลานกว้างเป็นจุดเริ่มต้น เมื่ออยู่ตามลำพัง เมลพูดให้กำลังใจแฮโร ว่าคุณนั้นไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ตรงกันข้าม คุณกลับสร้างปาฏิหาริย์ให้กับคนที่ไม่มั่นใจอย่างเมล คุณทำให้คนรอบๆตัวมีความสุข ฉะนั้นอย่าโทษว่าตนเป็นคนผิด ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เมลส่งคืนดินสอสีที่ครั้งหนึ่งแฮโรเคยให้ไว้กับเขา และในตอนนี้ฮาโรก็กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง ทุกสิ่งที่ฮาโรสรรสร้างกลับคืนสภาพเดิม บ้านทั้งหลังกลายเป็นสีม่วงต่อหน้าต่อตาของเทอรี่ นั่นทำให้เธอได้รู้ว่าลูกชายพูดความจริง แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ ณ ตอนนี้เมลหายตัวไปจากบ้าน ทางด้านของแฮโรที่วาดบอลลูนพาเมลแหกคุก ก็ลอยไล่หลังรถม้าของแกรี่มาติดๆ เขาตัดหน้าลงจอดก่อนที่แกรี่จะถึง พร้อมประกาศศึกทวงคืนดินสอสี แต่มีเหรอที่แกรี่จะคืนง่ายๆ ทั้งสองปะทะกันโดยมีอาวุธที่สร้างขึ้นจากจินตนาการ ผ่านลายเส้นของสีเทียน เมื่อแกรี่วาดอาวุธหมายทำลายศัตรู แฮโรก็วาดพัดลมยักษ์พัดกระแสลมเข้าสู้กับแกรี่จนเขาปลิว เมื่อแกรี่ตอบโต้สร้างเครื่องเหวี่ยงหิน แฮโรก็สร้างสปริงยักษ์ล้อมรอบตัวเองเพื่อโยนหินกลับคืน ขณะที่แกรี่พลาดท่าให้กลับสปริงยักษ์ แฮโรก็พยายามเข้าแย่งสีเทียนคืน เมื่อเห็นว่าตนนั้นจะพลาดท่า แกรี่ยัดมันลงเข้าไปในคอกลืนสีเทียนเข้าไปทั้งแท่ง อำนาจของมันแทรกซึมเข้าไปในร่างกาย และตอนนี้แกรี่ไม่ใช่ผู้วาด แต่เป็นพลังอำนาจของดินสอสี เขาไม่รอช้าเปลี่ยนตัวเองเป็นพระเอกในหนังสือนิยายที่แต่งขึ้น นั่นก็คือกาการอกับดาบศักดิ์สิทธิ์ ณ ตอนนี้แกรี่ไม่ใช่ผู้วาดอีกแล้ว แต่เป็นพลังอำนาจของดินสอสี ณ ตอนนี้เขาไม่ต้องใช้สีเทียนอีกแล้ว เขาสามารถสร้างทุกอย่างได้อย่างใจนึก ในตอนนั้นเทอรี่ก็มาพอดี แกรี่พยายามชวนเธอให้เข้าร่วมด้วย เพราะหลงรักเทอรี่มานาน แน่นอนเธอปฏิเสธและพยายามพาลูกชายหนี เมื่อเห็นแบบนั้นแกรี่จึงสร้างดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และดลบันดาลให้พื้นที่รอบๆกลายเป็นลาวากักขังเทอรี่เมลและฮาโรไว้ ณ ตอนนี้ฮาโรไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเขาดันพลาดทำสีเทียนอีกครึ่งหนึ่งหลุดมือไป ในตอนนั้นคราวสัตว์เลี้ยงในจินตนาการของเมลก็กลับมาช่วยเจ้านายของมัน คราวเข้าสู้กับแกรี่แต่พลาดท่าถูกทำร้าย หรือนี่แกรี่จะเป็นฝ่ายชนะ เพราะไม่เหลือความช่วยเหลือใดอีกแล้ว แต่แฮโรยังมีเพื่อน และเขาเชื่อมั่นในตัวเพื่อนของเขา มูสและเม่นขี่สามล้อฮาร์เลย์พุ่งทะลุเข้ามา ฮาโรบอกกับเพื่อนว่าในตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่มากๆ เพราะเขาไม่รู้ทำสีเทียนหายไปไหน เม่นก็เลยใช้โสตประสาทรับกลิ่นตามหาสีเทียนจนพบ ถ้าแฮโรเลือกที่จะวาดอาวุธ ก็คงไม่มีชิ้นไหนต่อกรกับดาบศักดิ์สิทธิ์ของกาการอได้ ฉะนั้นก็คงมีแต่ไอ้นั่นที่พอจะช่วยได้ แกรี่พยายามสังเกตดูว่าแฮโรจะวาดรูปอะไรขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่แฮโรทำนั้นก็คือ วาดแมงวันแมงมุมแสนดุร้าย มันทั้งตัวเล็ก เร็วแรง บินทะลุปากเข้าผ่านคอหอยของแกรี่ ส่วนมูสก็กลายเป็นกวาง วิ่งเข้าชนศัตรู จนแมงวันแมงมุมสามารถคว้าดินสอสีออกมาจากตัวของแกรี่ได้ พลังอำนาจของเขาเสื่อมลง ทุกอย่างกลับคืนสภาพเดิม แม้แกรี่จะสร้างหายนะไว้มากมาย แต่แฮโรกลับไม่ได้โกรธเขาเลยสักนิด แถมเดินเข้ามาถามด้วยว่าคุณโอเคไหม แกรี่บอกกับเขาว่าเพียงแค่อยากมีที่ที่โลกในจินตนาการของเขาเป็นจริง แฮโรจึงวาดประตูบานหนึ่งขึ้นมา และส่งแกรี่ให้เข้าไปอยู่ในโลกจินตนาการของเขา ในวันต่อมาเทอรี่พาพวกตัวละครจากหนังสือนิทานตรงมายังพิพิธภัณฑ์ ครอกเก็ตจอห์นสัน แฮโรเดินสำรวจทุกๆมุมบ้านที่สร้างสรรค์ตัวละครอย่างเขาขึ้นมา หรือพูดอีกนัยหนึ่งนั่นก็คือ ครอกเก็ตวิลสันคือพ่อผู้ให้กำเนิด ในวันนั้นแฮโรได้อ่านจดหมายที่วิลสันเขียนถึงสาเหตุที่สร้างนิทาน Harold and the Purple Crayon ว่าเขาอยากให้ผู้อ่านได้แต่งแต้มจินตนาการของตน แล้วเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเมื่อพวกเขามีจินตนาการก็จะสามารถทำในสิ่งที่ตนวาดฝันไว้ได้ เหมือนอย่างที่ฮาโรมีสีเทียนคอยสรรสร้าง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน เมื่อพบคำตอบที่ตัวเองตามหามานาน แฮโรเริ่มวาดประตูบานใหม่พร้อมเขียนกำกับไว้ว่าบ้าน เมื่อเปิดออกมันคือเส้นทางกลับสู่โลกหนังสือ ถึงเวลาแล้วที่เมลจะบอกลาเพื่อนเก่า เขาได้มอบสีเทียนครบ สิบสอง สีให้เป็นของขวัญกับแฮโร เพื่อกลับสู่โลกเดิม แต่งแต้มจินตนาการได้หลากสีสันให้กับโลกใบใหม่ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Harold and the Purple Crayon เป็นหนังแนวครอบครัวแนวตลกแฟนตาซีนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ดัดแปลงมาจากหนังสือเด็กในปี หนึ่งเก้าห้าห้า เขียนโดย ครอกเก็ต จอห์นสัน ก็คือตัวหนังสือที่อยู่ในภาพยนตร์นั่นแหละ มีอยู่จริงๆนะคะ เขาก็มีการดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ โดยส่วนตัวแล้วเราค่อนข้างชอบภาพยนตร์แนวนี้นะ ภาพยนตร์แนวเด็ก ภาพยนตร์ครอบครัว ดูได้ทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย ค่อนข้างชอบ มันเป็นภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่าเป็นแนวที่ดูแล้วมันไม่เครียด ดูแล้วหายเครียดอะไรประมาณเนี้ย โดยส่วนตัวบางครั้งเราเครียดมากๆ เครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย เราจะมีวิธีการแก้โดยการดูการ์ตูน หรือว่าดูอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ต้องใช้ความคิดเยอะ เหมือนหยุดโลกแห่งความจริงไว้ก่อน แล้วฉันขออยู่กับตัวเองโดยการดูการ์ตูน แต่ถ้ามันเป็นการ์ตูนเด็กมากๆ อย่างเช่นประมาณแบบ การ์ตูนที่ชอบถามเราว่า อันนี้ออกเสียงว่าอะไร อันนี้คืออะไรเงี้ย อันนั้นมันอาจจะเด็กเกินไปนิดนึง ก็เอาเป็นว่าดูที่ได้ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่เลยประมาณนี้ เราชอบในลักษณะแบบนั้น โดยภาพยนตร์เรื่องนี้โดยรวมเรารู้สึกว่าก็สนุกดีนะคะ แต่อาจจะไม่ได้สนุกมากที่สุด มันยังไม่มีภาพจำบางอย่างที่ ชวนให้เรารู้สึกว่าเออมันน่าจดจำมันไม่เหมือนกับตำนานสไปเดอร์วิกมันไม่เหมือนกับนาเนียมันไม่เหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์มันมีบางอย่างที่อาจจะต้องแต่งเติมเสริมไปได้มากกว่านี้นะคะเราคิดว่าแบบนี้นะแล้วก็ตัวในเรื่องขอเสริมนิดนึงตัวเม่นเนี่ยเม่นในเรื่องเนี่ยเขาจะใช้คำว่า porcupine porcupine ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมมันเป็นคำที่แปลว่าเม่นเหมือนกันแต่ porcupine เนี่ยเป็นเม่นแบบที่เราดูในสารคดีที่เราจะคิดว่ามันจะ พ่นหนามออกมาได้แต่จริงๆคือมันวิ่งเอาหางหรือว่าเอาหนามมันแทงนะแต่ถ้าเป็นเม่นแบบโซนิกเม่นสายฟ้านะอันนั้นจะเป็น hedgehog หรือว่าเม่นแคระนั่นเองคือมันคนละเม่นกันตอนแรกเราดูเอ๊ะเม่นมันใช้คำนี้เหรอมันไม่ใช่ hedgehog เหรอแต่พอไปหาจริงๆก็คือมันมีคำนี้ด้วยนะคือจริงๆก็คือเคยได้ยินมาบ้างแต่ก็อ๋อมันแตกต่างกันตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่เสริมอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เสริมให้กับผู้ชมนะคะทั้งหมดนี้นะคะเราอยากให้ลองไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้คุณอาจจะชอบก็ได้นะคะมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายแต่เราก็สรุปมาก็ตัดออกไปเยอะมากๆเผื่อว่าคุณอาจจะชอบมากกว่าเราก็ได้เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ